โอ้ย ที่ใดนี่
ก่อนจะสัมภาษณ์อยากจะให้แนะนำตัวเองก่อนนะคะ
อันแนะนำตัวบ่ไอ้ชื่อลอดครับแม่นบ่อันนี้ถือว่า อันนี้เว้าถูกบ่นี่ไอ้ถูกแหละ
ก่อนอื่นเลยยินดีด้วยนะคะที่ได้เป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือกจากทั่วโลก
อืม
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ผ่านการคัดเลือกอัจฉริยะจาก
อืม
Genesis Academy
อันนี้มันต้องภูมิใจแม่นติไอ้ก็บ่เข้าใจดอกว่ามันคือหยังแต่ว่า มาก็ดีบ่มาก็ได้โอเคบ่
มีหลายคนบอกว่าโรงเรียนนี้พิเศษกว่าที่อื่น คุณคิดว่าอะไรที่ทำให้ Genesis Academy นั้นแตกต่าง
โอ้ ขนาดนั้นเลยติ ผมว่าน่าสิเป็น1บวก1ก็ได้2ไอ้2บวก2ก็ได้4 4บวก4ก็ได้8มั้งประมาณนี้
แล้วเคยมีใครบอกคุณหรือยังว่าการจบการศึกษาจริงๆจากที่นี่มีแค่ไม่กี่คนที่เคยทำได้นะ
ไอ้ช่างแม่มันเถาะครับจบบ่จบ ก็มันเป็นเรื่องของอนาคต
แต่ถ้าวันหนึ่งคุณต้องเลือกระหว่างจบการศึกษากับช่วยเพื่อนให้รอดจากโรงเรียนแห่งนี้ คุณจะเลือกอะไร
ผมก็คงสิเลือกไอ้ซอยจุ๊กับอ่อมกบครับอั่นมีเหล้าขาวบ่เอื้อยขอแหน่